เธอคนนี้แหละที่ควรได้รับคำชื่นชมที่สุดในงานอาลัยของแตงโม เป็นอีกหนึ่งคนที่เราจะเห็นเขาอยู่ทุกครั้งจากข่าวของแตงโม นับตั้งแต่วันแรกที่แตงโมตกน้ำจนถึงวันที่จัดงานอาลัยครั้งสุดท้ายของแตงโม เราก็ยังเห็นภาพของเธอคนนี้ที่ทำหน้าที่น้องสาวมาโดยตลอดอย่างโมอามีนาที่ยืนเคียงข้างดูแลเบิร์ดแทนแตงโมพาไปทำธุระหรือแม้แต่วันงานก็ช่วยจัดงานดูแลงานงานนี้ชาวเน็ตต่างชื่นชมสาวโมเป็นคนหนึ่งที่ควรได้รับคำชื่นชมที่สุดที่ทำงานในครั้งนี้ให้กับพี่สาวที่รักแบบสุดหัวใจดูแลแขกแบบเต็มที่วิ่งวุ่นแบบสุดๆทุกคนต่างก็ดีใจแทนแตงโมมากที่ได้เจอกับคนดีและจริงใจแบบนี้และต่างส่งกำลังใจให้โมอามีนาเป็นจำนวนมากขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ